บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ ตรงกับวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ของข้าพเจ้านาย Gard Thanawat สองหกสี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์เป็นถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญัง พุทโธเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญัง ธัมโมเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญัง สังโฆเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาคิติกาคาถา มหาการุณิโกนาโถทายะสปายนังปูเรตวาปารมีสภา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสปายนังปูเรตวาปารมีสภา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสปายนังปูเรตวาปารมีสภา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิลสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะระหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิเปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหเสยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจคาถาปาเสยมติ อัตโคตาเทวตาเสถาปินามะภะวาปุริโสสวัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสายิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคารังอปาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมัง ธัมมะสมยังทักขิตาเยวะปราสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทังสุ จิตตังอัตโนชุมกังสุสารถีวะเนตานิฆาเหตวาอินทริยานิ หขันติมันทิตาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิขีลังเชตวาปริคัง อินทขีลังโอหะจัมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจากขุมตาสุทันตาสุนาคาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิ เยเคจิพุทธังสานังคตาเสนเตขมิสันติ อปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุสันติติ อัตโคปภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกตาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตานังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาเหสุ เสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานามิ นามานิ คิตยิสามิภิกขเวเทวกายานามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานามานิ ตังสุนาถะ สาธุกังมนาสิกโรถะภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคพลังมหิตตาสมาหิตาพุทุสีหาวาสาลีนาโลมหังสาภิสัมมุโนโอทาตมนัสสาสุธาภิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิทเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัตเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานันทภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสวะพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานัสนังอาเปเกสตมัทธขุงสหสังอัตสตริงสตังเอเกสัสานังอมนุสามัทสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธหุง ตันจะสพังอภิญญายะวะเทวานัจจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัตเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโมหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปโส สัตตสหัสสา วยขาภูมากาปิลทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมนมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสาหิมวตายขานานาตอนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายขานานาตอนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหสายขานานาตอนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจตายขานานาตอนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชหิโกวิปุลสานิเวสนังพิโยนังสตะสาสังยะขานังปยุปาสติกุมพิโรราชหิโกสุภคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตระโทปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภาโวนทนามามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภาโวนทนามามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภาโวนทนามามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะภาโวนทนามามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตตระโถทักขีนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรุปโขกุเวโรตังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาจัตถลมานาถังสุวเนกาปิทเวเตสังมายามิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสะจันทโนกัมมเสโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรูสุวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธพาสะราชพิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสัจกา กัมพลสุตราอาคูปยาคาสยติพิยามุนาทตระถาจะอาคูนาคายาสิโนเอรวันโนมหานาโคสุปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักโขเวหายสาเตวนมัจจปตาจิตราสุปนะอิติเตสนามัง อภยันตทานาคาราชานมาเส สุปนะโตเขียมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาตนะมะกังสุพุทธัง ชีตาวชิรหเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปาจิติสุจิติตะมหาราโทนโมจิสหสตันจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังสาหุปัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสถาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยเทวยสัสสิโนทัสเสเตธาทากายาสพเพนานะโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาภูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตธารากายาสพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมคิสาริวะอนิจกาจโรชาจะอุมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตธาทากายาสพเพนานัตตวโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สมานามหาสมนามานุสามานุสตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโรเทวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตธาทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สุกากรุมหาอรุณาอาโคเวคณาสาสะโอทาตะไคหาปะโมขาอาคูเทวจักขนาสทามัตตาหานาคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาเปสติ ทัสเสเตธาทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เขมิยาตุจิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูถาคูปานิมิตาทัสเสเตธาทากายาสพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สัทเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจัญญาทนิสาสห ปวุฒชาติมะคีลังโอคตินมนาสวังทิทักเขโมคะตะรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภัมมาปรพโตจะปุตไตทิมโตสหสนังกุมาโรติโสจะโสภคะสมิติงวนังสหสพมโรกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพภิกเตสินเทเทเวสพมะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธถะราเคนะพันธมตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนติตะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกาณเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจาสรังกตวานเพระวังยถาภุสโกเมโคธนยันโตสวิชโก ตถาโสปฏิทาวติสังคุโทอายสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะภวะคิตวานันจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสวะพุทธศาสนัง วีตราเคปกามุงเนสัมโรมปิอินชยุงสเพวิชิตังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยรปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมชายปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชัยยะชัยยะข้าคนรัตตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจับปูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุละคันถกชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุร สุกะระผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนารี นุเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวัคเคชัยยะชัยยะวรุณนยักเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรัมเมนทคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปฐวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรัมมาสุรโขชัยยะชัยยะ นาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคิวายโยจะ ปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัทรสะภะ อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตา ปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะ ธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันเทวทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุเชมังคะเลปราชิปลังเกสีเสปรวิโภคะเลอภิเสเกสาพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหิตังสุขโนสุพุตโตจาสุหิถังพระมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินากัตวานะลพันตเตปทักขิเน เอตถะรัตถาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหถะสหสัพเพหิญาติภิ สุนันตุภวนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัตตตานะเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามะ สุตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนาถปิณฑิกสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติ อุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมมโวจะอิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะขเมยานปฏิกังเขนาคตัง บุคคลไม่ควรไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่ไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทตีตังปหินันตังอปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนูภรูภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแถมมรณะ ปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่ไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังเสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิ กุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ โภนโต เยเทวา อัสมิงฐาเน อธิคตา ทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิโทโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทานินะพนตุปุชิตาโสถิงกรนเตทาวิหารมันทะเล เถราจมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุหิตาพนตุเต ชลาภุชาเยปิจะอนัสสัมภวาสังเสทชาตาทโวปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเห อัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริปเวทิเตปัสสนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ พุทธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจัตระชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปัส ชังรักขันตุสัพพทา บทเทวดาอุโยชนะคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจานิทุกขา พยปัตตาจานิพยา โสกปัตตาจานิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทสุมังคลคาถา โหตุสพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิ โหนตุนิรันตรัง โหตุสพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหตุสพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชินะรักขังปัตตมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังปัตตมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนจงขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเจ้าทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ